สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคยครับ ในคลิปนี้หลังจากที่มีคนขอกันเข้ามาหลายคนนะ ว่าอยากได้เกมมือถือแบบสไตล์ MOBA เอาไว้เล่นกับเพื่อนเนี่ย ลองจัดกันมาให้หน่อยครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จัดกันมาให้ทั้งหมด 10 เกมด้วยกันครับ ก็เป็นเกมเล่นฟรีนะ ยอดนิยมประจำปี 2022 นี้กันด้วยครับ ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่ 10 Extraordinary One เกมมือถือ MOBA ครับที่เหมาะอย่างมากนะครับสำหรับเกมเมอร์ที่ชอบงานอนิเมะที่ลายเส้นและก็เสียงพากย์นั้นทำออกมาได้ดีรวมไปถึงดนตรีประกอบหลายเพลงก็ทำออกมาได้เพราะมากๆครับตัวเกมจะมาในธีมของโรงเรียน high school ครับของเหล่านักสู้หรือผู้มีพลังพิเศษที่จะนำตัวละครจากการ์ตูนดังบางเรื่องเข้ามาแจมกันด้วยส่วนงานภาพกราฟิกเนี่ยมาแบบสไตล์อนิเมะเต็มรูปแบบกันเลยครับทั้งฉากการออกแบบตัวฮีโร่รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆภายในเกมนี้ก็มีกลิ่นอายความเป็นอนิเมะสูงมากในส่วนของระบบการเล่นนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบ MOBA เลยถ้าใครเคยเล่นเกม MOBA แบบอื่นๆมาก่อนเนี่ยตัวเกมนี้ไม่ต้องปรับตัวกันเยอะครับถ้าใครที่ชอบงานภาพอนิเมะสวยคมๆแบบนี้นะตัวเกมนี้ถือว่าต้องลองครับ อันดับที่ 9 Heroes Evolved เกม MOBA ที่มีชื่อเสียงดังระดับโลกครับที่มาพร้อมกับตัวละครมากมายลายเส้นการ์ตูนสวยงามครับบอกได้เลยว่าตัวเกมนี้มีหลากหลายแนวและก็หลากหลายสัญชาติมากๆสำหรับจุดเด่นในตัวเกมนี้ครับเขาจะมีความแตกต่างจากเกม MOBA อื่นนะคือเราต้องอัปเกรด Passive Skill ของตัวละครแต่ละตัวด้วยซึ่งส่วนนี้เกมอื่นเขาจะมีให้อยู่แล้วครับทำให้เรานั้นสามารถบิวตัวละครในแบบที่เราต้องการได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองแถมตัวละครเนี่ยยังเท่มากๆกันด้วยนะครับลักษณะการเล่นเนี่ยใกล้เคียงกับพวกโดตาอยู่พอสมควรนะสำหรับตัวเกมนี้อีกทั้งเงินภายในเกมยังเก็บได้ค่อนข้างไวครับทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อตัวละครใหม่ๆมาเล่นโดยที่ไม่ต้องเติมเงินกันอีกด้วยใครที่ชอบเกมมือถือสไตล์ MOBA นะตัวเกมนี้ถือว่าน่าไปลุยกันดูครับ อันดับที่ 8 Marvel Super War เกม MOBA จากฝั่งของ Marvel ครับที่ได้ค่ายเกมดังอย่าง NetEase Game ครับนำมาเปิดให้เล่นกันตัวเกมเขาขนเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดังจากจักรวาลของ Marvel กันมาเพียบทั้งกัปตันอเมริกา ไอออนแมน เดอะฮัลค์ครับมาเป็นตัวละครหลักภายในเกมนี้กันนะครับ ซึ่งฮีโร่ต่างๆเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีเลยทั้งความเท่ skill การใช้งานครับ ดึงจุดเด่น character ของแต่ละตัวมาได้ครบถ้วน ในส่วนของ gameplay เนี่ยทำออกมาได้ดีครับ ภาพสวยคมใช้ได้เลย แต่ว่าลักษณะการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างจากเกม MOBA ทั่วไปเท่าไหร่นัก แต่ถ้าหากว่าชอบเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยรวมๆถือว่าน่าเล่นใช้ได้อีกเกมหนึ่งครับ อันดับที่ 7 Brawl Stars เกม action shooting ครับ ประเภท 3v3 Multiplayer นะ ที่เราเนี่ยต้องร่วมมือกับเพื่อนในทีมครับห้ำหั่นกับฝั่งตรงข้ามสำหรับตัวเกมนี้ผสมแนว shooting บวกการเล่นแบบ MOBA เข้าไว้ด้วยกันนะ ซึ่งตัวเกมก็จะมีตัวละครให้เลือกมากมายหลายสิบตัวครับ และแต่ละตัวนี่แหละจะมีความสามารถ skill รวมไปถึงอาวุธที่ไม่เหมือนกันครับ นอกจากนี้โหมดการเล่นเนี่ยก็มีกันหลากหลายโหมดหลากหลายรูปแบบจริงๆครับรวมไปถึงโหมด ranking ครับที่มีให้ได้ไต่อันดับทำคะแนนกันอีกด้วยนะ งานภาพกราฟิกก็ตามที่เห็นกันเลย เป็นแบบน่ารักน่ารักครับ สีสันสดใส บอกได้คำเดียวว่าตัวเกมนี้สนุกครับ ถ้าหากว่าได้เล่นกับเพื่อนเนี่ยไม่มีเบื่อแน่นอนละครับ อันดับที่ 6 Zooba ถ้าใครที่เคยเล่นเกม Battle Royale บวกกับเกม MOBA ครับ และอยากเล่นแบบออฟไลน์ตัวเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอน ถึงแม้ว่าหน้าตาของตัวละครเนี่ยจะไม่ได้มาในธีมของชุดทหารเข้มๆนะ แต่ว่าตัวเกมนี้ครับถือว่าสนุกใช้ได้เลย ตัวเกมของเขาเนี่ยจะให้เราต่อสู้เอาชีวิตรอดครับในสนามประลองสวนสัตว์ครับที่ผสมผสานระหว่างการเล่นแบบ MOBA และ Battle Royale เข้าไว้ได้อย่างลงตัว ให้เราเนี่ยออกกำจัดศัตรูคนอื่นครับรวมไปถึงชิงกล่องพยาบาลและไอเทมพิเศษนะเพื่อสร้างความได้เปรียบภายในเกมครับ ซึ่งนอกจากจะเล่นออฟไลน์ได้แล้ว ตัวเกมยังสามารถออนไลน์แบบ multiplayer กันได้เลยครับ ใครที่สนใจตามไปลอง test กันดูได้เลยครับสำหรับตัวเกมนี้ อันดับที่ 5 Onmyoji Arena เกม MOBA ครับสำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบกราฟิกสไตล์ญี่ปุ่นนะ โดยตัวเกมนี้ก็ต่อยอดมาจากซีรีส์ขององเมียวจินั่นเองครับ และนำธีมเกมเดิมที่คุ้นหน้าคุ้นตาในแนว turn-based เนี่ยมาแปลงใหม่เป็นเกมตีป้อมครับ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นของตัวละครแผนที่ภายในเกม รวมไปถึงไอเทมต่างๆครับล้วนมาในธีมขององเมียวจิทั้งสิ้น โดยเฉพาะตัวละครเนี่ยแหละจะมาในรูปแบบของ Full 3D ครับทั้งสวยเท่และก็ดูดีมากๆเลย ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบกราฟิกสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นครับตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ ที่สำคัญตัวเกมเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆ ด้วยระบบการแนะนำการเล่นที่ดีครับเข้าใจง่ายทำให้มือใหม่เนี่ยเล่นเกมนี้ได้ไม่ยากกันเลยครับ อันดับที่ 4 League of Legends Wild Rift สำหรับ LL Wild Rift นั้นก็ถือว่าน่าเล่นน่าสนุกกันอยู่ไม่น้อยครับ โดยตัวเกมนี้มีการปรับสมดุลต่างๆ ให้เหมาะกับการเล่นบนมือถือมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งเรื่องของ skill play มุมมองทัศนวิสัย หรือแม้กระทั่งการฟาร์มครับที่สามารถทำได้ง่ายครบจบในฟังก์ชันเดียว รวมไปถึงรายละเอียดในส่วนของ gameplay ครับที่มีความกระชับฉับไวมากยิ่งขึ้น และยังคงความสนุกทุกอย่างเอาไว้เหมือนเวอร์ชัน PC ครับ ทางด้านตัวละครสามารถใช้เงินภายในเกมที่หามาได้ครับ ซื้อกันได้ทุกตัว รวมไปถึงงานภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้สวยเกินคาด เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกม MOBA บนมือถือครับที่ทำออกมาได้ดีในท้องตลาดนะ แต่คนไทยเนี่ยแหละยังไม่ค่อยนิยมเกมนี้สักเท่าไหร่ครับ อันดับที่ 3 Pokémon UNITE เกม MOBA 5v5 แบบ Team Battle ครับ ที่ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามแบบเกมอื่นๆครับ แต่จะเน้นทีมเวิร์กในการวางแผนโจมตี รวมไปถึงเก็บสะสมค่าพลังเพื่อดันป้อมฝั่งตรงข้ามครับ ตัวเกมไม่มีการซื้อไอเทมหรือผสมไอเทมให้วุ่นวายครับ มีแต่ระบบติดตั้งไอเทมติดตัวเอาไว้ มีโปเกมอนให้เลือกอยู่ 5 สายด้วยกันครับ และแต่ละตัวสามารถวิวัฒนาการร่างในการต่อสู้ได้ ในส่วนของการบังคับควบคุมตัวละครนั้นทำได้ไม่ยุ่งยากครับ บอกได้เลยว่าตัวเกมนี้เล่นง่ายมากๆ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมลิขสิทธิ์แท้จากโปเกมอนครับที่สร้างความแปลกใหม่ให้เหล่าสาวกคอเกม MOBA กันอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 2 Garena RoV ไม่ว่าจะปีไหนๆนะตัวเกมนี้ก็ยังเป็นเกม MOBA ขวัญใจเกมเมอร์ชาวไทยครับเรียกได้ว่าเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆนะนอกจากกราฟิกที่สวยงามแล้วตัวเกมยังมีในเรื่องต่างๆที่น่าสนใจครับและตัวเกมยังมีการร่วมมือกับค่ายหนังหรือค่ายเกมอื่นๆเพื่อนำตัวละครมา collab กับเกมกันด้วยครับอีกหนึ่งจุดเด่นของ RoV ที่เรียกความน่าสนใจนั้นคือการเข้าถึงง่ายครับเล่นกันได้ทุกวัยตาหนึ่งจบได้ไวกว่าหลายเกมในแนวเดียวกันแต่ขณะเดียวกันนั้นการจะเล่นให้เก่งเนี่ยหรือเข้าใจจริงๆครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทำให้มีความท้าทายในการเล่นมากพอสมควรแถมด้วยจำนวนผู้เล่นที่มากมายครับทำให้เวลาในการค้นหาห้องเนี่ยเวลาเล่นนั้นไม่นานกันเลยครับไม่ว่าจะไปเล่นตอนไหนก็มีคนออนไลน์เล่นกับเราอยู่เสมอนะเรียกได้ว่าฮิตที่สุดณเวลานี้ครับสำหรับตัว RoV อันดับที่ 1 Mobile Legends อีกหนึ่งเกม MOBA ที่มีคนเล่นกันเยอะมากๆครับและเป็นเกมแรกนะที่บรรจุเข้าไปในการแข่งขัน 4 เกมครับโดยตัวเกมนั้นถือว่าโด่งดังในภูมิภาคเอเชียครับทางด้านของงานภาพกราฟิกนั้นถือว่าทำออกมาได้สวยคมดูดีครับทั้งการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ได้งานภาพ artwork ต่างๆภายในเกมนั้นดูมีมนต์ขลังกว่าเกมอื่นๆครับในส่วนของระบบการเล่นนั้นก็ถือว่ามีความซับซ้อนและต้องใช้ skill play ในการเล่นตามแบบฉบับของเกม MOBA เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมตีป้อมนะที่มีฐานแฟนคลับทั่วโลกนั้นเยอะจริงๆครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะทั้งหมด 10 เกมมือถือสไตล์ MOBA ครับใครอยากได้เกมแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเคยส่วนลิงก์ดาวน์โหลดทั้งหมด 10 เกม MOBA นี้แปะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเดิมครับอยากได้เกมไหนก็กดไปเล่นกันดูแล้วกันก่อนจากกันในวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ